อ้าวผมจะพามาดู สะพานพระรามแปดขาออกแล้วกันนะครับผมขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าก็ว่าได้นะครับขาออกนะครับ บลมนะครับ โอ้ยสามล้อขั้นนี่มากก็ยังจอดอยู่กลับก็ยังจอดอยู่ คิดสั่นบ่ <laughs> เป็น จะจะมองว่าเป็นจุดที่ กวดขันวินัยจราจรก็ได้นะครับตั้งแต่ตีห้า จนถึงนู่นแหละบางวันก็ทุ่มสองทุ่มยังเหลือนะครับตรงนี้ครับไล่ตั้งแต่ตรงนี้แหละคอยดู จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยกวดขันวินัย <laughs> นี่บอกว่าท่านนี่จบนี่ขั้นหนึ่งจอดอยู่นี่นี่ นี่เห็นว่าหุ่นฟังตั้งหัวหุ่น อ่าผมจะพูดว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ หรือว่าหกล้อขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นมานะครับหรือ ท่านคิดจะลักไก่นะครับ ก็ไม่ได้นะครับท่านจะบอกว่าหลง ก็บอกว่าหลงได้แต่ก็โดนเหมือนเดิมนะครับ ถือว่า ตลอดเวลาตรงนี้จะมีตลอดเวลาเลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นขาออก หรือขาเข้า นะครับ กวดขันวินัยมากจุดนี้คู่ขนานลอยฟ้า ทั้งออกและเข้า มอเตอร์ไซค์หกล้อท่านคิดจะลักไก่ท่านคิดดูดีๆนะครับตั้งแต่ตีห้าบางวันก็สองทุ่มนะครับผมเห็นนะครับมีทุกจุด ถือว่าสุดยอดมากตรงนี้นะครับ ผมก็ขึ้นลอยฟ้ามาเลยอยู่ช่วง เซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่แหละ นะครับ ผมว่าผมจะเอารถ ไปให้ช่างดู นะครับไม่รู้อ่ะมันกระตุกนะครับ ขับไปแล้วมันกระตุกเวลา ใส่เกียร์ ดีแล้วเหยียบเบรกไว้ก็ กระชากกระตุกตึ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 กนะครับเออ แล้วก็เวลาจังหวะเราวิ่งไปบวกแบบนี้จังหวะมันจะเป็นมันก็เป็น นี่คือไม่เป็นนะจังหวะมันไม่เป็นมันก็คือไม่เป็น จังหวะมันเป็นมันก็ตึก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 กระชาก เหมือนรถแก๊สสะดุด แต่มันจะแปลกที่ว่าเราวิ่งแก๊สก็เป็นวิ่งน้ำมันก็กระตุกเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับแก๊สตัดแก๊สออกไป มันน่าจะเกี่ยวกับระบบนี่แหละที่ผมเป็นห่วงเรื่อง สายพานเกียร์นี่แหละนะครับผมก็เลยจะ ไปหาช่างแถวเพชรเกษมนี่แหละนะครับ เราก็ต้องทำ ทำก่อนนะครับเพราะว่า ผม หนึ่งมันวิ่งรถออกต่างจังหวัดเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่า สายพานเกียร์มันขาด สายพานเกียร์มันขาดนี่มันต้องได้ยกนะครับ ยกนี่ก็ถ้าเกิดต่างจังหวัดนี่ก็มีละ เหยียบหมื่นเนาะนะครับสไลด์เนี่ยนะครับ สอง ก็ต้อง มาจ้างเขาซ่อมอีก ก็หมดเป็นหมื่นอีกหลายหมื่นอีก นะครับ สรุปแล้วเนี่ย มันก็ต้องยกทั้งซ่อมนะครับ ฉะนั้นแล้วแก้ปัญหาก่อนนะครับ ก่อนมันจะเกิดนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เออ อะไรมันน่าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนออกไปนะครับ